แม่
ถูกบ่อยแหล้วถูกซุงวด
อ๋อ บ่ได้ไปไทย
ฮะ
ถูกซุงวด5,000เทื่อละหมื่น
ถูกทุกงวดเลย
อืม
โอ้
ถูกอัน58กับ27นั่นเด้
โอ้
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ล่างติ
เออทั้งบนทั้งล่างล่ะของพ่อมึงเขามา
เพราะว่ามันมีในใจเบิ่งเลขล่างเลข
ของอีพ่อเราติ
ตัวไหนแม่
เออของพ่อของเขามามันมา58
อืม
กับ27
เทิงบนเทิงล่าง
อืมทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แม่ได้ซื้อบ่
บ่แม่ซื้อเลข67
แม่บ่มักนำเพิ่น
เออ67กับ97แม่เล่น
อืมเป็นจั่งใดพี่น้องทางแม่
กับ 48แม่ก็ว่านั่น
พี่น้องที่ว่าซื้อกันเลขลับวงญาติเรานี่ เขาถือกันบ่งวดว่างยา
บ่สองงวดแล้วยายศรีบ่ถูกเลข
บ่ซื้อ
ซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่เล่น
เพิ่นบ่เล่นอ๋อ
มันบ่เล่นเลขมันเล่นเลข ผิดพลาดงวดสองสามงวด
อืม มีแต่ของพ่อเราเข้า
อืม
ตัวใดรึ อั่น277นี่บ่
อืม277กับนี่ละ58นี่ของพ่อมันเข้าทั้งข้างล่างข้างบนพู้นน่ะ
อ๋อ
สองเจ็ดเจ็ด
มันมีคนเอาจักคนเนาะอืม
อืม
ตัวใดก็รึ277บ่
อืม
กะ
277
กับตัวใด
กับ 58
สองเจ็ดเจ็ด
กับ58เลขพ่อ แต่ว่าบ่มีผู้เอา
อืม มันมีคน
โอ้ ถ้าเกิดสองสองเจ็ดนี่สามตัวเลยได้แม่
สองหยังก็รึ277
เออ เออ277
โอ้ มันออก227
อืม ออก 27
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้มา277
เออ
มันก็เข้า แต่ว่าแม่บ่ได้เว้าสู่ฟัง
บ่แม่บ่ได้เว้าแล้วบ่ได้มาหาแม่เนาะ
บ่ได้ถาม
แม่ก็บอกแต่
มาบ่ได้ถาม
8แม่ก็ยังบอก85แม่ต้องบอก81 8หลัก8อย่างเดียว
โอ้85อย่างเดียว
อืม
ก็บ่ได้สอเนาะ มามื้อใดก็ฟ้าวเนาะ
อืม มันก็มาออก
แต่กี้นั่นโด่งดังที่สุดที่ว่าถูกซุงวดนี่เลข
อืม
อิหยังเกาะเลขพี่น้อง
เลขพี่น้อง
เข้า เข้าหลายงวดบ่คะแต่กี้
เข้าหลายงวดแล้ว
เขาได้ถูกผู้ละจักบาท
มันก็ถูกเป็นหมื่นพู้นแหล้ว
ว้า
ล้าน อืม
ถูกเบิด เบิด เบิดญาติเลยน่ะ
อืม
ผู้ละหมื่น
คนละหมื่น
โอ้ แต่ว่าบ่หั้นเลขเข้าเลขพ่อเรา
อืม เขาเลขพ้องทั้งสองตัวเลย ข้างล่างข้างบนน่ะ
อือ
เดี๋ยว
โอ้ เทิง 27เทิง 85
กำ ให้มันนั่น
อืม
นั่นก็มัน
แม่หั้นบ่ซื้อ
บ่
ไอ้ที่เด็ดมันอยู่จัก
บ่มีเงินซื้อ
แม่บ่มีเงิน
คู่หนึงเลยอธิบายมันอยู่
โอ้ ก็ซั้นแม่นถูกเนาะ
อธิบาย
อืม
แม่ฝันบ่งวดนี้
แม่นได้ฝัน
มีแต่เลขมักบ่
เลขมักจั่งซี้
อืม เสียดายแท้งวดที่แล้วก็บ่ได้ถามกันเนาะ อั่น บ่ได้ตามแม่โค้งสุดท้ายบ่แม่งวดที่แล้ว
อืม
เห็นเขาซื้อก็ไปซื้อของเขาตัวอันเรียกเรียกเขาซื้อเจ็ดเก้าหลายๆว่าซั่นเพิ่นว่าว่า
อืม
อืม เลข79
แต่ว่ามื้อนี้แม่มักตัวใดก็รึ
แม่มัก98
ที่ว่าสินำ อันนี้เลขแม่มัก
98 เออ ดสองศูนย์
โอ้ย
เออ
อืม
มีที่มาบ่จ้า
เก้าสองฮะ
มี มีหม้องมาหม้องไปบ่หรือว่า
มีหม้องมาหม้องไปแล้วแม่มักซื่อๆนี่
อืม มักแล้วเป็นออกเลย
อืม
ส่วนมากนี่สิเข้าเลขแม่มัก
แม่มักเก้าแปด
อืม มันสิมีเซนส์บ่แม่
อืมแม่มักจั่งซั้นเดะ
เออ ซุเที่ยนี่คือมักเป็นออก
ตกบ่ฝนเนาะคือเป็นลมคือ
สิออกอยู่ติมันว่านั่นแม่มักเก้าแปดล่ะ
อืม บ่คันได้เสี่ยงเบิ่งซื่อซื่อเนาะ
อืม
โค้งสุดท้ายมาเสี่ยงเบิ่งกันเนาะ
อืม สองแปดเออเก้าแปดสองแปดเก้าเก้าสองแม่ก็บอกว่าแม่นบ่นั่น
นี่เด้เก้าสอง
อืม
เออ เก้าสองแม่สิตะ เอาตัวนี้บ่งวดนี้
เอาสองตัวนี่เก้าแปดกับสองเก้า
เก้าแปดกับสองเก้าตัวเน้นบ่จ้า
ตัวเน้น
เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งเนาะ
เสียงน้องมัน
งวดที่แล้ว อั่น มาอยู่แต่บ่ได้ถามแม่ แม่บ่อยู่เดะแม่ไปอิหยังคะ
โอ้แม่ไปเฮ็ดงาน
โอ้ ไปเฮ็ดงานหยังคะ
แม่ไปบีบตัวเขาเพิ่น
โอ้ยบ่อยู่
แม่น
เจอดอก
แม่บ่อยู่จักเที่ย
แล้วกับก้อยๆนี่ล่ะ
อ้อ
หาเที่ยละร้อยสองร้อยไปซั้นตั่ว
เฮ็ด แต่
ไปบีบตัวบีบคิงให้เพิ่นแม่นอยู่ดอก
กับกับก้อยๆอยู่นี่ตัวสิไปเฮ็
ไปนวดนั่นติแม่
ไปนวดให้เพิ่น
ดหยัง
เขาเอิ้นนวด
เอ้า แม่นวดเป็นบ่จ้า
อ้าแม่ก็นวดเป็นจ้ะ
ชั่วโมงเท่าใดน้อ เผื่อไผ
ชั่วโมงละ
โอ้
คนอยาก
ร้อยห้า
ยถ้าผู้
มานวด
สิบ
ใดเขาสิอยากรีตูนเขาให้เท่าใดก็เอา
เขาให้เขาก็ให้ไป
อืม
อืมร้อยห้าสิบแม่เอา
อื
ร้อย
นวดละ
เท่าใดก็
ร้อย
ม
คุณจะมีจะมีแต่น้องกันนี่ล่ะมาเฮ็ดอยู่นี่
ห้าสิบ พี่น้องเขาให้เฮ็ดผู้นั้นผู้นี้เขาก็จ้างไปแม่ก็ไป
อืม ๆ คันเรื่องเลขนี่มีแต่บอกเขา
บอก
บอกซื่อซื่อ คันบ่ได้ซื้อ
อืม
ไปบอกเขาตัวใดเกาะงวดที่แล้ว
งวดหนึ่งน่ะ
เออ
แม่ก็บอกห้าแปดเด้
โอ๊ย
เจ้าของเล่นสี่แปดเด้
เสียดาย เจ้าของผั้นไปซื้อสี่แปด ไปบอกเขาห้าแปด
<laughs>
เออ คือเป็นจั่งซั้น
จักแม่ก็บ่รู้คือกันดวงบ่มีบ่มีโชค
ดวงเราบ่มีเดะนี่ เออไปบอกเขาผั้นถูก
บอกเขาถูก
เออ บัดเรามาผั้นบ่บอกเดะล่ะเนาะ
อืมแม่ก็เล่นสี่แปดเฉยเด้มันก็บ่ถูกกันเด้
เออ เออ
สี่แปดนี่แม่ก็เล่นสี่แปดเล่นเจ็ดเก้านี่
อืม อืม ไปบอกพี่น้องเขาซื้อบ่ล่ะห้าแปด
อืมบ่ได้บอก
เออ กับเลข อั่น พระธุดงค์ก็แม่นเนาะ
อืม
ของอีพ่อเพิ่นไปเอามาแม่นบ่
เออแม่น
ส่วนมาก สมัยแต่กี้เขาถูกเบิดวัดบ่
อืม
แม่สิท่าฟังใส่กันเนาะแม่เนาะ
อืมแม่ฝันก่อนแม่เที่ยมันฝัน
โอ้
เลขพระธุดงค์ อือ แม่นติแม่
แม่นอยู่เพิ่น
อืม
ว่าแม่น
อืม แม่ก็ยินข่าวคือกัน
ได้ยิน
เขาดีบ่ เขาถูกจักบาท
อ้าวเขาอั่นถูกเทื่อละเป็นหมื่นเทื่อละนั่นพู้นเดะล่ะทางเพิ่นถูก
อ้อถูกสาม
อือเทื่อละ
ใครแม่
ถูกสามตัว
หมื่นสองหมื่นพู้นเดะล่ะคันเพิ่นถูกอะ
ใครแม่ใคร
นี่แหละพวก
พระธุดงค์ป่ะ
พวกไปเอาเนี่ยเออ
โอ
โอ้
เขาถูกอยู่เดะล่ะ
้ มีบอก
สี่ห้าเออห้ามื้อนั่นหนึ่งค่อยถูกเทื่อหนึ่งเดะ
เออ
มันถูกอยู่
โดนโดนไปเอาเที่ยบ่
อืม
อืม
แม่ฟังบ่ค่อย
ส่วนมากเขาจะถูกสองตัวหรือสามตัวแม่พระธุดงค์
สองตัวหรือสามตัวนี่ล่ะแม่ก็บ่นั่นเพิ่นคือกัน
แต่ว่าแม่รู้ยินข่าว
ได้ยินข่าว
รอบนี้ต้องท่าโค้งสุดท้ายมันจั่งสิแม่นเนาะ ว่าฟันตัวใดเนาะ
อืม
แต่กี้แม่ฝันแม่นเดะ
แม่นแล้ว
ว่าแต่ฝัน
อืมฝัน
แต่ว่านี่มันบ่ทันได้ฝันบ่นี่ต่องวดนี่
บ่ทันได้ฝัน
โอ้ ฝันบ่เคยพลาดแม่นบ่จ้า
อืม
ฝันคิ้ว
ฝันคิ้วแล้ว
แม่ไลเนาะค่ะเนาะ FC สิเคยเห็นอยู่ดอก บ่ได้ตามกันโดนเนาะจ้าแม่
อืมบ่ได้ตามโดน
มีแต่มาเอานำอีพ่อเพิ่น
อันนี้พ่อน่ะ
อืม งวดนี้อยากบอกบ่จ้า
หือ
อยากบอกแม่นบ่
อืม
มันสิออกบ่แม่
ฮ้วยแม่ก็บ่นั่นรู้แหล้วที่มันออกบ่ออก
เออ ให้ฝันก่อน
ให้ฝันก่อน
โอ้ คันฝันนี่คือฟันธง
เออแม่ว่าฝันแล้วมันถึงเราก็ปิดมาทางนี้นอนทางนี้ทางบ่ได้ทางพู้นนี่ใครอั่นแม่นแหน่จักหน่อยทางนี้มันก็จั่งใดล่ะ
โอ้ แม่มานอนข้างล่าง
ทางไห้ก็กัดแม่นอนอยู่น่ะ
ติ
อืม
อืม
มานอนข้างล่าง
นอนข้างล่าง
คือบ่นอนเทิงเรือน
นอนบ่ได้เด้ย้านฝนตกค่ำ
อ้าว เป็นหยัง
มันเปียกพุ่น
หลังคาไปไส
สังกะสี
ก็สีเป็นเด้
ลมพัด
ตารางนี่เด้
ลมพัดบ่
อืม
ฝนตกแรงบ่
ฝนตกแรง
โอ้ หลังคาปลิว
อืม
ก็สิบ่ทันได้ฝัน ที่ว่า อั่น มันมาแรงเปิดออกเบิดเลยติหลังคา
เปิดออกหมดแล้วไผมันบ่เอาแม่
ไคแต่บ่เอาคนไปนำว่าติ
ใครนั้นเว้า เว้าคนไปนำ
อืม
อื
บ่คนไปนำ
ม มักตัวใดเกาะคักคักแม่ย้ำอีกแหน่
เก้าแปดเก้าสอง
เออ เก้าแปดเก้าสองยกให้แหน่จ้า ยกกระดาษสูงสูง
แม่นบ่ล่ะแม่นถูกต้องบ่ล่ะ
ตึกต้องบ่เช็กเช็ก
อืม
อ่ะยกไหมแม่
แล้วก็ยกเด้อ
อืม
อวยพรให้ FC แหน่แม่
เอ อเอาพรให้ถูกนำกันเด้อลูกเอ้ย
อืม
แม่จับจับดีๆหน่อยครับแม่จับนิ่งๆนะแม่มัน
อั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษมัน
ถูกบ่ล่ะ
กระดาษมันพับ
เออ
เออ จับจั่งซี้ก็ได้ เออ จับหัวจับหาง
อือ
เออ
อืม
อืม ท่าอย่างเดียวคือท่าฝันบ่จ้า
อืม
โอ้ย
แม่นหยังล่ะนี่
มาหาแม่อีกตั่วใครแม่ฝันแม่สิให้ถูกเที่ยมันถูก
อืม
คันแต่กี้น่ะบ่หลุดเดะเนาะ
อืม
แม่นมาจักงวดรึสมัยก่อน
ฮ้วยมันหลายงวดอยู่บ่แม่ก็ถูกอยู่เรื่อยอยู่เดะล่ะ
อืม ถูกอยู่เรื่อย
อืม
บ่ได้ตามโดน มื้อนี้ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
อืม
เอาเบิ่งชัดชัด.